ดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวการถอนของแพลตฟอร์ม AF b o t e r นะครับ ก็แพลตฟอร์มตัวนี้เป็นการโพสต์แชร์แล้วก็โปรโมทในพวก เพจหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ เขาก็จะจ้างเราโปรโมทนะ ก็สามารถถอนได้จริงนะครับ แล้วก็ไม่มีการลงทุน 100%นะครับ เป็นของฟรีนะ ก็ตัวนี้นะฮะ ตอนนี้ผมจะถอน 20 กว่าดอลนะครับ ก็ อันนี้คืองานที่ผมไปโพสต์ไปแชร์อะไรเอาไว้นะครับ ก็ การอนุมัติมันนานนิดนึงนะ ก็ตอนล่าสุดเนี่ยผมโพสต์ไปตอนไหนนะ เดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อน ก็คือวันที่ผมเริ่มทำก็คือลงคลิปเลยนะครับ จำไม่ได้เหมือนกันว่าตอนไหนนะ ผมเจอแล้ว มันคือประมาณ 1 เดือนก่อนเลยทุกคน ก็คือที่ผมโพสต์ไปอะ ของ AF b o t e r อะ นานอยู่เหมือนกันนะ ก็ โอเค เดี๋ยวตอนนี้จะมาลองถอนให้ดูนะครับ ก็เอาเลขกระเป๋านะฮะ BP 20 มาใส่นะครับนะ โอเค ผมเช็คเลขกระเป๋าก่อน โอเคครับ ถูกต้อง ค่าถอน 1 ดอลลาร์นะครับ โอเค ผมถอนทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอา 2FA มาใส่นะครับ ก็เป็นการ ยืนยัน ตัว 2 ชั้นเนาะ เนี่ย พอเราจะถอนนะครับ ก็กดเรียบร้อยนะฮะ กด submit ปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ ถอนเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ทีนี้ก็รอนะครับ รอมันเข้านะ ก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตตอนมันเข้าอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นประวัติการถอนนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับ